เกือบสวยไม่ทันละสิ
가만히 있어, 고개. 가만히 있으라고 했다.
그러지 마. 받아야 돼.
받지 마.
เฮ้ย สวยไม่ทันแล้วดิ แต่เรามีนี่ NAMI COVER Blender CUSHION
กลบทุกปัญหาให้ผิวแลดูเรียบเนียนขึ้นทันที ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดรวมเม็ดแคปซูลขนาดเล็กของเมคอัพเบสทั้ง 5 สี เนื้อ คุชชั่นจะเปลี่ยนเป็นสีเบจทันทีที่เกลี่ย กลืนเข้ากับทุกเฉดได้อย่างธรรมชาติ ช่วยปกปิดจุดบกพร่องของผิว แต่เบาบางเจอรอยไหนก็เอาอยู่ พร้อมปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนกระจ่างใส ไม่โป๊ะ แถมคุมมัน กันน้ำ กันเหงื่อ ไม่เป็นคราบ ไม่ drop ระหว่างวัน ให้ผิวสวยตลอดวัน แค่นี้ก็ได้งานผิวสวยแบบสาวเกาหลีแล้วค่ะ กลบทุกปัญหาผิวในซองเดียวด้วย Nami Cover Blender Cushion
ผิวดี สวยคุ้ม